เวลานี้ เอาเลยนะ
ค่ะ
เวลานี้เราอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมของ หลวงปู่หยด นะ เป็น พระสุปฏิปันโนเป็นผู้สำเร็จแล้วของเรานะ แล้วก็เป็นหุ้นส่วนบุญกับอาจารย์ท่าน ร่วมเป็นหุ้นส่วนบุญกัน วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่อาจารย์ได้มาเห็น เป็น หีบ นะบรรจุสมเด็จ พระสมเด็จของ สมเด็จโตวัดระฆัง นะทั้งหมดนี่เป็นของแท้เลย ก็เลยขออนุญาตอาจารย์ก็เลยขออนุญาตหลวงปู่ว่าขอ อัญเชิญไป ไว้ที่ล็อบบี้
ค่ะ
แล้วให้ ลูกศิษย์ อธิษฐาน แล้วก็ทำบุญ แล้วแต่ให้ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันกับ
อ่า
พระอรหันต์
ค่ะ
ทั้งทำบุญ ร่วมกับสมเด็จโต วัดระฆัง เพราะนั้นเนี่ยเงินนี้ถ้ามีได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราก็จะเอามา ร่วมในการสร้างสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็ สร้างพระบนภูเขา
ค่ะ
ให้เป็นเครื่องหมายของพุทธศาสนาต่อไป
อืม
เพราะนั้นก็บอกข่าวมาถึงลูกศิษย์นะอาจารย์จะพยายามเอาไป ตั้งเอาไว้เพื่อให้พวกเราสมปรารถนาทุกประการ
ที่ ค่ะ
ก็ หลวงปู่ก็ ให้ กับเราให้กับ ลูกศิษย์ แล้วก็อวยพร ให้สมปรารถนา สำเร็จทุกประการในสิ่งที่อธิษฐาน นี่อย่างน้อยๆ400 ปี
สิ่งในปรารถนาดีจงสำเร็จ
300-400 ปี
ความมุ่งมั่นปรารถนาในที่
เท่ากับอายุของ
ได้สร้างได้เจตนาดีปรารถนาดี
รัตนโกสินทร์
ตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีเทียกะ โยโกภวะอภิวาทนาติเลตานิจังวุฒ ปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พระลังอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจทุกคนปรารถนาสิ่งใด ขอให้มีความสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
วันนี้ได้พระด้วยได้หยิบใส่พระด้วยนะ ได้สองอย่าง
ดี ดีพระแจกเขาไปทั้งหมด
ก็ ยังดีครับยังเหลือหีบ
เหลืออีก
เดี๋ยวก็ได้
นี่ใส่ประเดิม ใส่ประเดิม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวท่านจะใช้นะ
ค่ะ
ท่านจะใช้นะ
ใส่เป็นมงคลเหรอ
ใส่น้ำร่องไว้ก่อนใส่น้ำร่อง
อ่า
ใส่
อาจารย์
ถ่ายเลย
อ่ะให้ยกหน่อยค่ะ
เปิดมาเปิด
อาจารย์ครับถ้าเกิดไอ้ช่างมันโกงอีกบอกผมเลยนะครับ
อ้าวประเดิมครับ200,000
สาธุ
บุญกุศลเกิดแก่ศิษย์ทุกคน
สาธุ